สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลทุกท่านช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องก็คงจะได้ติดตามข่าวๆอย่างตลอดเรื่องของพายุแล้วก็เรื่องของอากาศเปลี่ยนแปลงสำคัญที่สุดไม่เดียวโควิดปิกเข้ามาละนะครับอัตราเพิ่มขึ้นของคนติดโควิดก็เพิ่มขึ้นก็คิดว่าในส่วนของพ่อแม่พี่น้องจะต้องเช็คพฤติกรรมในการป้องกันตัวเก่าให้หนักขึ้นไปไหนก็เตือเหมือนกับเฮาพกหน้ากากเสร็จแล้วก็เรื่องของพกเยียวเหียซึ่งแล้วก็เช็คดูร่างกายตัวเก่าว่ามันเป็นไข้หวัดหรือว่าเป็นโควิดซึ่งไม่เดียวเนี่ยเราก็สามารถหายากินได้แต่บ่ต้องให้ไปเฮาไปติดกับคนอื่นหรือว่าคนอื่นถ้าเฮาเป็นแล้วเฮาไปติดคนอื่นหรือว่าคนอื่นมาติดเฮาจุดเนี้ยไม่เดียวจะสำคัญที่สุดเฮาจะต้องระวังเพราะว่าไม่เดียวปิกมาแหม เฮาก็มีประสบการณ์กันละก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ใช้ประสบการณ์ที่เฮาเคยผ่านโควิดมาช่วงระยะเวลา 3-4 ปีที่ผ่านมาเพราะไม่เดียวเนี่ยครับเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าการท่องเที่ยวแล้วก็พฤติกรรมคนเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปแอวหรือว่าเรื่องของการใช้จ่ายอะไรอย่างต่างๆหรือว่าโดยภาวะเศรษฐกิจหรือว่าภาวะที่ทุกคนผ่านประสบการณ์เรื่องของการอยู่บ้านแล้วก็เรื่องของการป้องกันตัวเก่าแล้วก็การจัดระบบเงินตัวเก่าจะเห็นได้ว่าช่วงก่อนงานสงกรานต์แล้วก็ช่วงสงกรานต์นะคนปิกบ้านมานักรัฐบาลก็ส่งเสริมให้ในการที่มาแอวบ้านปิกบ้านเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแต่หลังจากงานเทศกาลสงกรานต์แล้วเมืองแต่ละมันเมืองมันเงียบฉะนั้นรัฐบาลเองก็จะต้องดำเนินการกระตุ้นเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าอะไรอย่างต่างๆแล้วก็วันหยุดก็นักตัวเองฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าหลายๆเมืองเมืองท่องเที่ยวต่างๆมันเงียบแล้วก็สำคัญที่สุดมีเดียวค่าโดยสารตั๋วเครื่องบินก็แพงขึ้นทำให้ต่างชาติก็บ่เข้ามามันหายไปจะนักเรื่องของคนจีนคนต่างชาติต่างๆที่เคยเข้ามาแล้วก็กลุ่มที่เข้ามาแอวเนี่ยมันก็จะแปลกขึ้นอินเดียแล้วก็ในสายของยุโรปที่เข้ามาบ้านเฮาในส่วนของสหรัฐอเมริกาก็ปกติเพราะว่าบ้านเปิ้นเรื่องของพายุอะไรต่างๆหนักฉะนั้นในส่วนของช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่หลังจากจังหวัดลำพูนเป็นจังหวัดที่ฮ้อนที่สุดในประเทศไทยละที่เราเคยฮ้อนที่สุดในประเทศไทยแต่สิ่งที่ฮ้อนเกิดขึ้นมันก็มีพายุเข้ามาฉะนั้นผมก็เลยอยากฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านชาวบ้านนะครับ7วิธีรับมือพายุฤดูร้อนเนี่ยเราต้องรู้ไว้เลยในการเตรียมความพร้อมเพื่อความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้อง 1.
สำคัญที่สุดนะครับเราจะต้องติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องสภาพอากาศและแจ้งเตือนพายุฤดูร้อนจากกรมอุตุนิยมวิทยาหรือว่าดูในโทรศัพท์ก็ได้ Google ก็ได้ว่าวันเนี้ยพยากรณ์อากาศเป็นไดบ้านเฮาเจาะจงเลยบ้านเฮาเนี่ยช่วงลงเนี่ยมันจะมีไอ้อย่างห้องที่เข้ามาเราจะได้เตรียมความพร้อมเพราะไม่เดียวเนี่ยเรื่องของพยากรณ์อากาศมันจะตรงมันก็จะแบบผิดเพี้ยนนักแต่ใดสมัยก่อนเราผิดเพี้ยนเป็น 50-50 แต่ตอนนี้ประมาณสัก 70-80 พยากรณ์อากาศก็ที่ไว้ใจได้ 2 เราต้องตรวจความแข็งแรงของโครงสร้างของบ้านอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยบ้านเฮาอย่างห้องที่มันเรื่องของลมพัดที่มันแบบแข็งแรงแบบปิดหน้าต่างอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องเตรียมอันที่3หลีกเลี่ยงการอยู่ที่โล่งแจ้งหรือใต้ต้นไม้หรือสิ่งปลูกสร้างที่มันโล่งๆฉะนั้นจะต้องหลีกเลี่ยงเลยว่าปัจจัยพายุมานักๆไปอยู่ปืนต้นไม้นี่มันใจนะครับ 4 หลบในบ้านที่มีความแข็งแรงเราก็ต้องดูบ้านของเราอาคารอย่างที่มีความแข็งแรงอะไรอย่างต่างๆกรณีที่เราจะไปหลบอันที่5ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินทางบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองถ้าฝนฟ้าคะนองรถจอดเลยครับถ้าไม่ได้ฝ่าฝนเข้าไปสำคัญที่สุดก็คืองดใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าโทรศัพท์และอาจจะเกิดจากวัสดุสื่อสารไฟฟ้าทุกชนิดเรื่องของโลหะเรื่องของท่อน้ำเรื่องอย่างต่างๆนี่จะสำคัญที่สุดเรื่องของ7วิธีที่เราจะต้องมีความรู้เตรียมตัวสำหรับตัวเก่าให้ดีที่สุดอันสุดท้ายก็คือดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัวให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอเราจะต้องเตรียมตัวละในส่วนของพายุฤดูร้อนเพราะเราจะรู้ได้เลยถ้าอย่างผมสังเกตนะวันไหนที่มันฮ้อนแล้วก็ลมที่มันมาฮ้อนๆน่ะฝนมันจะมา ความเสียหายก็เกิดขึ้นอย่างตัวอย่างที่เราเห็นชัดเจนนะครับช่วงก่อนที่วันที่ 7-8 เนี่ยลมพายุหมุนเข้ามามันจะเป็นล่องลมเปิดห้องว่าล่องลมที่เราเห็นข่าวๆประมาณวันที่7เข้ามาตั้งแต่ช่วงไล่เข้ามาของจตุจักรเนาะถ้าจะเห็นจตุจักรที่ได้โกโบเฮาส์แล้วก็โรงงานหลังคาออกเป็นแถบแล้วก็ซัดเข้ามา ของร้านเจมฟ้าทะลุไปส่วนของร้านทวีพาณิชย์เก่าบ้านเบิร์นหลังคานี่ปิวหมดไม้ไผ่อัดลงนั่นน่ะไปจึงลงเลยที่พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะครับยิ่งจตุจักรเนี่ยหลังคาต่างหลังนี่ยุบไปเลยแล้วก็ส่วนของโรงงาน ผลิตสังกะสีอ่ะอันนั้นไปถึงหลังขนาดเล็กจะใหญ่นะแล้วโครงสร้างที่คุมด้วยสังกะสีทั้งหมดเสร็จแล้วก็เฮาไปดูกบเฮาเนี่ยถล่มไปฟากหนึ่งที่แปลงใหม่ขึ้นมาที่เฮาเห็นชัดเจนอย่างแจ่มฟ้าเนี่ยลมเข้าหอบที่สตาร์บัคเนี่ยกระจกนี่พังหมดเลยแล้วชั้นบนตัวอย่างตัวคือเกิดขึ้นที่มันจะเป็นร่องลมอันนั้นก็คือวันที่7ที่ทำความเสียหายให้กับบ้านเฮาที่ชัดเจนแต่พอดีก็ยังภาวนานอกเขตเทศบาลผมยังดีหน่อยนะครับยังโอเคเฮาก็เตรียมตัวอย่างต่างๆก็ตั้งนอกก็มีเสาไฟฟ้าล้มตัวตำบลอื่นเป็นก็หลายตำบลแต่เชียงใหม่เนี่ยที่เฮาช่วงอาทิตย์ก่อนจะหนักกว่าเฮาก็คือเสาไฟฟ้าล้มตัวอย่างตัวไฟดับอันนั้นก็เป็นเรื่องของพายุแต่ในส่วนของวันที่9เฮาก็มานึกบ่ฝันนะครับมันก็มาล่องลมแบบอันที่ซัดเข้ามาเลยผ่านชิวเฉียดนะครับเข้าไปทางบ้านหลุยชนะสุดที่เฮาเห็นสถิติที่พ่อแม่พี่น้องมาแจ้งนะเข้าทางบ้านหลุยเลยลมมาเข้าทางบ้านหลุยเข้าโรงเรียนประตูนี้โรงเรียนประตูนี้ก็เสียหายนะครับจัดนักกระจกกระเจิกห้องเรียนชั้นบนอ่ะไปหมดอ่ะแล้วก็ไล่ล่องมาสำคัญที่สุดเก้าโพ หน้า วัดพระธาตุที่ส่งเก้ามีเก้าหนึ่งมาจากพันจากอินเดียแล้วก็มีเก้าหนึ่งก็ประมาณปี 2505ค่ะปลูกนะครับท่านเจ้าคุณศรีเพิ่นบอกนะครับว่าสองต้นเนี่ย จากอินเดียต้นจากบ้านเฮาต้นเจอพายุเข้าใส่ซัดไปกึ่งต้นนะครับเต็มลานจอดรถอ่ะกิ่งไม้เต็มลานจอดรถหมดเสร็จเฮาก็นึกว่าซัดเข้ามาขัวมุงล่องนั้นเลยเข้าขัวมุงขัวมุงจึงยกตึงขัวมุงอ่ะอันนั้นก็คือเรื่องของลงแต่ในส่วนของมาตรการโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนั้นก็คือเรื่องของวาตภัยเรื่องของพายุเข้ามาในส่วนของเทศบาลปูนปุ๊บเนี่ยผมก็ถึงออกเสียงตามสายให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเลยว่าเช็คดูบ้านตัวเก่าในวันที่9เย็นแล้วเช็คเลยไผเดือดร้อนเราตั้งศูนย์บัญชาการละในการที่จะต้องดำเนินการรับเรื่องราวร้องทุกข์ในส่วนของวันที่9ส่งเจ้าหน้าที่แล้ววันที่10ตัวเสร็จก็มีการแจกกระเบื้องอะไรอย่างต่างๆกระเบื้องที่เขาแจกไปถึงหมดจำนวนผู้เสียหายถึงหมดที่มาแจ้งเทศบาลประมาณ140ไปแล้วก็กระเบื้องประมาณ 2,000 แผ่นเราก็ได้ทำสรุปดำเนินการในหน้าที่แจกถึงวันจันทร์แล้วก็วันจันทร์ก็ยังรับเรื่องราวร้องทุกข์ป้องแต่เราก็ได้มีการแจกไปก่อนแล้วเพราะว่าเราบอกว่าฝนมันจะมาเมื่อใดแต่ปัญหาที่เราเก็บจากช่วงระยะเวลาปีแล้วปีก่อนน่ะคือบางเตื้อเนี่ยผู้รับเหมาที่เอาหลังคาไปขึ้นเจ้าบ้านน่ะเก็บเปิ้นแปลงแล้วไปแล้วก็บะยะให้เปิ้นดีอ่ะแล้วก็ปีนี้ฝนเข้ามาก็ปิวแฮมฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องก็จะต้องอู้กับผู้รับเหมาที่มาขึ้นหลังคาให้พ่อแม่พี่น้องนะให้มันมั่นคงแข็งแรงโดยบัจจัย ทำให้พ่อแม่พี่น้องบ่ใส่น็อตบ่ใส่ขอบ่ใส่อย่างต่างๆก็ช่วยกันดูตัวฉะนั้นอันนั้นก็ในส่วนของทางเทศบาลเองผมจึงบอกนะครับว่าขั้นแรกของเทศบาลเมืองลำพูนเนี่ยหลังจากที่พายุเข้ามาเนี่ยเราจะเคลียร์เรื่องของต้นไม้รอบเมืองก่อนปีนี้ต้นไม้รอบเมืองเราล้มนักขนาดต้นใหญ่ๆตัวล้มมาเลยไปตลอดเราจะเคลียร์สำคัญที่สุดสิ่งที่เราโชคดีที่สุดก็คืออย่างเสาไฟฟ้าเรามีฉะนั้นเมืองเราเลยสบายไฟฟ้าเราบ่ดับเสาไฟฟ้าเราลงใต้ดินหมดละประมาณ8กิโลเนี่ยสิ่งเนี้ยที่เราได้เห็นผลชัดเจนในการวางแผนเมืองที่เป็นทั้งหมด5เฟสโดยใช้เวลา10ปีที่เราเอาเสาไฟฟ้าออกจากถนนเส้นเมนนะครับ ท่านเห็นอินทยงยศรอบคูเมืองในรอบคูเมืองนอกเจริญราษฎร์ซึ่งมันก็เป็นเส้นเมนถ้าพายุเข้ามาซัดเส้นเมนเสาไฟฟ้าล้มกลางเมืองอะไรเกิดขึ้นมันก็ดับถึงเมืองแต่เขาเกิดขึ้นแต่ที่อื่นมันเกิดก็ว่าไปในส่วนของการเตรียมความพร้อมในส่วนของที่ผมบอกนะครับว่าเทศบาลเองก็ออกเสียงตามสายผมก็ออกเสียงตามสายวันที่9วันที่10ย้ำให้มาลงทะเบียนแล้วเราก็แจกกระเบื้องไปถึงหมดเราแจกไปประมาณ 2,000 กว่าแผ่นที่เราสรุปแล้วก็ในส่วนของต้นไม้ปีนี้เราก็มานึกนะครับต้นไม้ใหญ่ๆในบ้านอย่างบ้านปิจีห้อง89ห้องแล้วก็สวนสาธารณะของเทศบาลตัวเองตัว ล้มกันบางส่วนซึ่งเราก็บอกนะครับว่าถ้าในบ้านเนี่ยเป็นขั้นที่2ฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องต้องจำไว้เลยนะครับว่าหลังจากพายุเสร็จปุ๊บเนี่ยเทศบาลต้องเข้าเคลียร์ถนนก่อนเพราะเรื่องของคมนาคมก่อนแล้วก็เรื่องของไฟฟ้า2เขาจะหลังจากเขาเคลียร์ถนนหนทางเคลียร์สวนแล้วก็เคลียร์ต้นไม้ที่บ้านละที่เป็นล้มทับที่บ้านอะไรอย่างต่างๆเป็นส่วนเป็นส่วนไปในส่วนนี้ฉะนั้นหลังจากบ้านแล้วเขาถึงรับแจ้งหรอว่าต้นไม้ที่ขวางในบ้านกำแพงอย่างเขาเทศบาลเองก็จะส่งทีมงานเจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บอันนั้นก็เอาพอขั้นตอนแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลก็เป็นที่ฮู้กันว่าเทศบาลก็จะต้องดำเนินการในส่วนของพายุที่ความเสียหายนักก็คือต้นโพวัดพระธาตุหริภุญชัยเนี่ยหน้ากุฏิตุลุงเจเก่าเจ้าคุณศรีโทรมา รายแรกเลยมาผมนะครับนายกมูลขอช่วยจัดการตัวต้นโพหน้าในส่วนนี้ผมว่ามันเป็นอย่างนั้นท่านเดี๋ยวผมขอไปดูขวามุงกำซึ่งขวามุงเนี่ยล้มถึงแถบที่พ่อแม่พี่น้องได้เห็นฉะนั้นต้องรู้เลยนะครับเป็นความรู้ไว้ว่าในส่วนในเขตเทศบาลเนี่ยผู้อำนวยการเรื่องของการป้องกันภัยการสั่งงานของหน่วยงานเนี่ยถือว่านายกเทศมนตรีเนี่ยเป็น ผู้อำนวยการคนแรกที่มีอำนาจสั่งการในการดำเนินการแบบว่าไฟไหม้พายุอย่างต่างๆในเขตใครเขตมันนะครับผมจะยุ่งเขตอื่นไม่ได้อย่างเขตเวียงยองเขาไปยุ่งเพิ่มไม่ได้เขตเมืองง่าก็คือยุ่งไม่ได้เขาเฉพาะในเขตเทศบาลของเขาเองก็จะมีนายอำเภอท่านผู้ว่าเป็นระดับขั้นตอนไปแล้วก็มีป้องกันภัยจังหวัดเป็นผู้ประสานงานฉะนั้นในการสั่งงานทุกอย่างในเขตเทศบาลที่ผมเองก็จะต้องเป็นคนสั่งงานดีนะครับอย่างในโซนของต้นโพเนี่ยเราก็มีกำลังทหารในต่างๆเย็นวันที่9เลยเซ็ตหมดเพราะว่าทางท้องถิ่นจังหวัดก็ประสานเอาเลื่อยยนต์เอาอย่างต่างๆจากเมืองงาบ้านแป้นเนี่ยรอบๆนั้นมาช่วยกันตัดแล้วก็ทางจังหวัดก็ขอทหารมาช่วยคนเลยเทศบาลเองส่งเข้ากองอย่างเดียวเพราะอย่าง ผมบอกนะเทศบาลบัดตันบ่ไหวนะครับเฉพาะตัดต้นไม้รอบเมืองตัดชาวบ้านดูเช็ควิวชาวบ้านนะเขามีกำลังพอละแต่ทางป้องกันจังหวัดกับนายอำเภอก็ประสานกันเรียบร้อยในส่วนของที่สองก็ปิกมาความมุงในการดำเนินการเพราะว่าความมุงมันมีสองเขตละเขตเทศบาลกับเขตเวียงยองเขตเฮาเนี่ยยุบตลอดเป็นแนวผมเองนั้นก็ได้ประสานกันผมก็ไปดูเนี่ยไล่เลยจากไปดูเลยเขาจะวางแผนจะได้ผมก็บอกเทศกิจอ่ะเพราะว่าในเขตเทศบาลเอาแผงมากันให้หมดเซ็ตขอโปรแกรมไม่กล้าผมก็ประสานกับอบจ.มีรองแก๊กมา รองนายกอบจ.มาก็ประสานกันบอกว่าโซนเนี้ยผมจะปิดก่อนพอดีมีรองผู้การมโนดที่เคยเป็นผู้กำกับบ้านเฮาก็คุ้นเคยกันมากเพิ่นก็ช่วยสั่งปิดถนนอย่างบอกว่าปิดถนนเลยปิดเลยแล้วก็เทศบาลก็เอาแผงเทศกิจมาปิดก่อนแล้วก็ปรึกษากับท่านนายกอบจ.ทีมงานผมก็บอกนะครับว่าปอกาเมกาเนี่ยวันนี้ฟังเอาเตือนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกมาเรื่องของไฟฟ้าช็อตการฟัดไฟเรื่องของอุบัติเหตุอะไรอย่างเขายังไม่รู้เตือนก็พอดีเจอที่ขายครัวร้านผ้าใหม่นะผมก็บอกโอ้พรุ่งนี้วันที่10นะขอ8 โมงเช้าเนอะเอาปอกาเมกามากู้คนมันจะมีทั้งหมด54คนซึ่งผมเองก็ประสานกับอบจ.ละว่าเทศบาลเองจะส่งแมคโครเข้ามาครับแมคโครน้อยแมคโครตัวใหญ่ก็ไม่ได้เพราะว่าอำนาจสั่งการเขาจะต้องวางให้เปิดแล้วก็ปอกาแมกาเนี่ย ท่านก็มาเข้าคิวเลยว่ากับร่วมกับอบจ.ไขล็อก1ล็อก2ล็อกเพราะว่าเพิ่นจะนับล็อกเนี่ยครับล็อกตั้งแต่ถ้าเข้าขวาของมุงเนี่ย ถ้าเอา อูทางซ้ายก็ต้องทางซ้ายเป็น1 2 3แล้วก็ถ้าทางขวาก็จะเป็น54 53ในส่วนของเทศบาลเองก็เอาไมโครน้อยลุยก่อนแกเอาเจ้าหนึ่งก่อนเจ้าหนึ่งเซตก็ขอ พ่อค้าแม่ค้าเจ้าหนึ่งไหมไปค้นของเปิ้นเดี๋ยวก็ใจ53 54ก็ไล่ๆไปเปิ้นก็ไล่เก็บของเปิ้นไปบ่เฮือเอามายุ่งกันเพราะว่าอันของเปิ้นจะหายในส่วนของทางทีมงานอบจ.ก็เตรียมรถแม็กเตรียมรถตักหน้าตักหลังคุดรถดำมาอย่างมาเทศบาลก็ให้ความสะดวกเอารถเครื่องเสียงไปเลยไปตั้งผมเองก็บัญชาการประสานงานให้เรียบร้อยก็สัก10 โมงไปมันก็ลันเข้าที่มีท่านผู้ว่าตัวนายอำเภอรองผู้ว่าท่านรองผู้ว่าผมก็เป็นคนเปิดพอดีท่านผู้ว่าติดโควิดเหียก็เลยเอาท่านรองผู้ว่าแทนนะผมจะบอกว่าต้องระวังเรื่องของโควิดฉะนั้นก็ขั้นตอนอบจ.ก็บอกว่าจะจัดการวันเดียว2 วันเรียบร้อยฉะนั้นวันแรกเราส่งเครื่องจักรเข้าไปอบจ.ก็ส่ง รถดำเทศบาลเองก็ให้ไปดำเก็บไว้เพราะว่าเพื่อเปิ้นความเสียหายที่เปิ้นจะต้องเอาอยู่ในส่วนนี้ผมก็ดำเนินการอบจ.ผมก็2 วันแล้วผมก็กะว่าเยอะ2 วัน2 วันก็เรียบร้อยตึงหมดผมก็ต้องขอขอบคุณหน่วยราชการบอกว่าพอโดยเฉพาะนายกเหล่ากาชาดที่เปิ้นเอารถเคลื่อนที่อาหารพระราชทานแล้วก็โดยเฉพาะหลายๆส่วนบอกว่ามูลตะไทยเบฟน้องเอกที่กลุ่มซิตี้แลบหลายๆส่วนนะครับที่ไม่ได้เอ่ยน้ำเนี่ยเปิดเอาน้ำเนื้ออาหารกล้องอย่างต่างๆมาเต็มเลย ส่วนของหัวมุงก็ดำเนินการเมื่อเข้าที่ครับเพราะว่ามันหมดอำนาจเขาหรอกอำนาจเขาก็พื้นที่เขาเนี่ยก็อบจ.มาจัดการละอันนี้ผลส่วนเพราะขวามุงนี่เป็นของอบจ.นะครับเมื่อเปิดมาเขาก็เขาเป็นคนวางทางเรื่องของเขตติดต่อให้เรียบร้อยผมก็ปีกมาจัดการเรื่องของงานของเขาละของเทศบาลแล้วเต็มหมดอ่ะจึงแจกกระเบื้องจึงฮับอะไรต่างๆนะครับแต่ทุกอย่างก็ราบรื่นนะครับเพราะว่าทีมงานของทางเทศบาลเองเขาก็ได้มาเสิร์ฟฮับแจ้งจาก พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านฉะนั้นในขัวมุงเนี่ยผมก็ถามการงานป้องกันนะขัวมุงเนี่ยเพิ่นจะได้ค่าเดือดร้อนแต่ใดต่อรายนะครับเพิ่นจะได้ประมาณ 11,400 บาทฉะนั้นเจ้าของขัวมุงอย่างต่างๆก็ไปยื่นเรื่องที่ป้องกันจังหวัดได้เสร็จแล้วก็ในส่วนของจะไปอยู่ไหนอย่างต่างๆที่ไหนผมก็อู้กับนายกอบจ.คร่าวๆแล้วก็ทางพ่อค้าแม่ค้าเห็นก็คืออบจ.ตัดสินใจเพราะว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าของเปิ้นแต่ในส่วนของทางเทศบาลเองศูนย์ท่องเที่ยวเนี่ยเทศบาลเองก็มอบให้อบจ.ไปละเพราะว่าเป็นพื้นที่ของอบจ.เปิ้นก็เลยว่าจะเอาทางพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไปขายครัวที่ศูนย์ท่องเที่ยวชั่วคราวแล้วก็ในส่วนของขัวมุงเนี่ยจะทำจะได้เดียวอบจ.ก็จะดำเนินการซึ่งเปิ้นก็มีแบบมีอย่างต่างๆไว้เรียบร้อยซึ่งส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราก็จะต้อง ดำเนินการในส่วนของความเสียหายที่เกิดขึ้นอย่างต่างๆ และก็แหมเรื่องในส่วนของถนนรถแก้วที่ทางผู้ว่าเองท้องถิ่นจังหวัดเองเทศบาลเองเขาก็มีการประสานงานตลอดเขาก็ปรับกับทีมวิจัยให้ปรับแบบปรับอย่างต่างๆให้ดีที่สุดอ่ะให้เพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเฮาบางเตื้อข่าวที่ออกอย่างที่ออกมันเป็นคนที่อื่นซึ่งบ่เคยเข้าใจบ้านเฮาแต่บางเตื้อกระแสอย่างต่างๆสื่ออย่างต่างๆมันนักล้ำไปเฮาก็จะต้องมาช่วยกันทำให้ดีที่สุดอันนี้เป็นงบประมาณในส่วนของทีมวิจัยนะครับไม่ใช่งบประมาณเทศบาลนะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้ก็คือมันเป็นโมเดลต้นแบบแห่งอันหนึ่งที่หลายๆเมืองอย่างเทศบาลนครพิษณุโลกนายกเปรมนะครับคุ้นเคยกันเปิ้นก็มีการวิจัยเรื่องของเมืองเดินได้เดินดีเนี่ยเปิ้นก็ถามว่าปัญหาของเทศบาลลำพูนเป็นได้เรื่องของถนนเรื่องปลูกต้นไม้เนี่ยผมก็เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเพราะทางนายกมันเจอกันอยู่แล้วเพราะว่าเป็นเรื่องของงานวิจัยอะไรอย่างต่างๆเดี๋ยวผมก็จะอู้ให้ฟังแล้วเขาก็มาปรับกันเพราะสิ่งนี้มันสามารถปรับเปลี่ยนอะไรอย่างต่างๆได้ตามซึ่งในหลวงบอกนะครับตามภูมิสังคมของแต่ละเมืองเนี่ยผมถึงจำคำในหลวงได้แม่นแล้วก็ผมเองนะเป็นประธานเรื่องของโครงการพระราชดำริของในหลวงตัวของสมาคมสันนิบาตเพราะเราได้เห็นได้ฟังของแนวคิดของในหลวงเปิ้นนะครับตามภูมิสังคมก็ของแต่ละเมืองอ่ะสภาพเมืองเป็นใดเพราะเมืองเฮาเนี่ยจะเป็นเมืองผู้สูงอายุจะแย่งจะใดแล้วก็เรื่องของความร้อน PM 2.5 ตัวเองตัวเฮาจะแก้ปัญหาให้ลูกหลานเฮาในอนาคตจะได้เฮาก็ช่วยกันในการปรับวางอะไรอย่างต่างๆครับก็อาทิตย์เนี้ยก็อยากเตือนพ่อแม่พี่น้องสิ่งที่ดีที่สุดนะครับที่ผมบอกว่าแนวคิดแล้วก็ทางเทศบาลเองก็ได้เตรียมเรื่องของโรงรับจำนำไว้ให้บริการพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านตัวแล้วก็ที่บอกนะครับว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่ในการดำเนินชีวิตนะครับใช้แนวดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9พออยู่พอกินแต่ผมใช้แนวคิดเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแล้วก็ใครจะเข้าใจ บ้านเฮาเต้าเฮาผมถามด้วยนายกแต่ละเมืองก็ต้อง ลงลึกถึงเมืองเฮาเป็นใดผมจะไปเข้าใจชุมชนเต้าประธานชุมชนก็สู้ได้มันก็เป็นส่วนไขส่วนมันในการที่จะใช้เวลาและโอกาสในการให้ความเข้าใจของเมืองและของพ่อแม่พี่น้องประชาชนในการสร้างเมืองลำพูนฮือนาอยู่นะครับตลอดไปเพราะในฐานะผมเป็นนักบริหารเมืองนะครับที่แก้ไขปัญหาและก็สร้างเมืองแล้วก็เรื่องของระบบอย่างยกตัวอย่างได้เลยว่าเรื่องของไฟฟ้าใต้ดินที่พายุปลอดภัยนะครับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของโคมแสนดวงที่จะต้องดำเนินการนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เป็นแนวคิดแล้วก็คิดตัวผมตัวว่านี่คือบ้านเฮาเฮาเกิดนี่เฮาใหญ่นี่เฮาก็ถึงจะตายที่เนี้ยขอขอบคุณทุกท่านครับพบกันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ